ถ้าเคารพพระพุทธเจ้ามอบกายถวายชีวิตแล้วนี่เป็นปฏิบัติบัตรบูชามันไม่ไปเลยนะจิตเสียขาดมันไม่นอกธรรมนอกวินัยนะ ผมเห็นผมนี่นะ ทั้งที่ไม่เคยมีครูมีบาอาจารย์สอน นี่แหละได้มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้า คือเป็นการปฏิบัติบูชาเลยนะผมเอาชีวิตนี้บูชาพระพุทธเจ้าต้องการหรือปรารถนาพระนิพพาน ผมขนาดนั้น อย่างนั้นสิ่งที่ผมรู้ผมเห็นนี่จึงเป็นทางผ่านที่เล่าให้หมู่ฟังได้อย่างสบาย วันที่ผมโค่นมานี่ผมก็เล่าแล้วเนี่ย นั่นแหละของผมนะ ผมไม่เห็นว่าไอ้พวกอื่นเข้ามายุ่งเหยิงอีก มันจะมีได้ยังไงล่ะ มันไม่มีเชื้อที่จะบอกว่าขณะนี้ข้าพเจ้าถึงนิพพานแล้วอ่ะ ข้าพเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้ว ข้าพเจ้าอัศจรรย์แล้ว ไม่มีความอัศจรรย์นะ ไม่มีคำว่านิพพานไม่มีคำว่าอรหันต์ ไม่มีคำว่าความอยาก มันก็สักแต่ว่าเห็นการวางของมัน นั่นแหละมันก็เป็นอยู่ของมันอยู่อย่างนั้น มันเป็นสภาวะของมันอยู่อย่างนั้น ไม่มีคำพูดเข้าไป ผมจึงมั่นใจพระพุทธเจ้าไง เวลาที่ พระองค์รู้พระองค์เห็นสมบูรณ์บริบูรณ์ปั๊บเนี้ย พระองค์เอาสมมุติมาสอนโลกสอนสงสารนะ สอนจากขั้นต่ำเนี่ย เข้าไปสู่ขั้นสูงสุดได้ มันจะจันไหมล่ะ อย่างนั้น เวลาที่ตรัสรู้เนี่ย มันก็ตรัสรู้ตรงจุดเดียวกันตรงนั้นที่เรียกว่าทุกข์ นั่นแหละ ถ้าไม่ตรัสรู้ตรงนั้นเนี่ย มันจะตรัสรู้ตรงไหนล่ะ พอไปเห็นตรงนั้นมันก็เป็นเหมือนลักษณะเหมือนเห็นทุกข์ของมันสมบูรณ์บริบูรณ์ของมัน พระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้คณะสงฆ์ก็เป็นหนึ่งอันเดียวกันไม่ใช่เหรือ หรือโมคคัลลานะว่าไง ผมไม่ได้สงสัยนะ แต่ที่เล่าเป็นธรรมทาน ท่านพระอาจารย์รูปนั้นท่านพูดเนี่ย ท่านก็พูดที่ท่านรู้ท่านเห็นของท่านผมก็ฟัง ท่านไม่ได้ถามผมนี่ว่า ใช่ไหมล่ะจิตเสียขา ถ้าท่านพระอาจารย์รูปนั้นท่านถามผมว่าที่ผมปฏิบัตินี่ถูกทางไหมท่านไม่ได้ว่าท่านก็ว่าบอกว่าท่านถูก ท่านก็ไม่ได้ใจลูกศิษย์เรานี่ เราจะไปสอนเขาทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยวก็จะว่าเราบ้าถ้าเขาประมาทเราล่ะจิตเสียขา ยิ่งประมาทหลวงปู่นะจิตเสียขา หลวงปู่ไม่เห็นว่าใครนี่จะงอกงามเลย ผมไม่ได้ว่าผมเลิศผมประเสริฐผมอะไรนะจิตเสขา แต่ผมถือว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้นเลิศนั้นประเสริฐ ผมมอบกายถวายชีวิตให้กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วไง ผมพูดเสมอว่าผมไม่มีชีวิต ตั้งแต่ที่ผมรู้เรื่องมรรคเรื่องผลแล้วไง เพราะการปฏิบัติบูชานั้น เลิศประเสริฐที่สุดไง นี่แหละ อามิตรบูชา ต่างกันละฟ้ากับดินมันสร้างโบสถ์สร้างศาลาร้อยหลังพันหลังหมื่นล้านหลังแสนหลังล้านหลัง อามิสงส์ยังไม่เท่าปฏิบัติบูชานะ ใช่ไหมล่ะจิตตเสขา ถ้าใจน้อมลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลานะไม่มีคำว่าเสื่อม จากพระรัตนตรัยแล้วมันจะหลงทางได้ยังไงล่ะจิตตเสขา ไม่ใช่ว่าไปเรียนเดรัจฉานวิชาเป็นจอมขมังเวท ทำเครื่องรางของขลังขาย หรือไปเทศเลเทศเสียง หรือไปอวดอุตริว่าตัวเองมีฤทธิ์มีเดช หรือประมาทพระพุทธเจ้า ทำลายหลักธรรมหลักวินัยแม้เล็กๆน้อยๆถือว่าประมาทนะจิตเสขา เมื่อประมาทพระพุทธเจ้าเนี่ย จะถึงมรรคถึงผลได้ยังไง ผมก็จะถามหมู่คณะ เราเป็นผู้ปกป้องศาสนาหรือเราเป็นผู้ทำลายศาสนา ใช่ไหมล่ะจิตเสขา พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านก็มี ท่านไม่ออกมาท่านก็มี เหมือนว่าครูอาจารย์นั่นเขาแก่ชราภาพนะ แต่เรานี่พอพูดได้ ผมนี่ก็63แล้วเนี่ย สติกำลังปัญญาก็พอได้ อาศัยท่านจิตเสขะที่เรียนนั่นแหละ เป็นผู้ที่บอกว่าตัวนี้ใช้ภาษาเรียนว่าอย่างนี้อย่างนี้ ผมไม่อยากเป็นโน่นผมไม่อยากเป็นนี่ เพราะนั้นผมไปนี่ พระฝ่ายปกครองก็ยังถามว่าได้ยศนั้นยศนี้หรือยัง หมายถึงว่าจะหาให้ผมก็เลยไม่เอา เพราะผมต้องการที่จะหลบหลบซ่อนๆผมก็เลยไม่เอาหมายถึงว่าผมไม่เรียนไง ถ้าผมเรียนผมก็เรียนได้แต่ผมไม่เรียน แต่ผมศึกษานี่ผมศึกษาอยู่ ผมก็ศึกษาเรื่อยๆศึกษาเรื่อยๆ นั่นแหละแต่ตาผมเริ่มไม่ดีผมใช้แว่นตั้ง350 400แล้ว ทั้งมองไกล ป่านนั้นนะผมจึงพอที่จะได้ ให้ผมอยู่เป็นปกติซะผมว่าผมอยู่กับหมู่กับคณะไม่นานหรอก ให้ผมอยู่งี้แหละ อาศัยหมู่อาศัยคณะผู้ที่เคารพพระพุทธเจ้าเคารพธรรมเคารพวินัย มาพร้อมใจกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกองทัพธรรม เพื่อปกป้องศาสนาร่วมกัน ผมเห็นพระเรื่อยๆจามๆนี่ผมก็เทือนใจผมจริงๆนะจิตเสียขา ผมเป็นลูกที่ดีนั่นน่ะมันกล้าทำได้ยังไงเสพกามคาผ้าสบง แม้มีผ้าสบงมีผ้าจีวรอยู่หรือเราเป็นพระเป็นสมณะอยู่นี่ยังกล้าไปเตะไปต้องผู้หญิง ผีหาซาตานตัวไหนเข้าอยู่จิตเข้าสถิตในใจของมันนะ มันบวชมาหายมันเลยจิตเสียขา ก็เทือนใจไหมล่ะจิตเสียขา ผมเคารพพ่อผมนะเคารพบิดาผมนะ อย่าแตะนะ นั่นแหละผมจึงอยากมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ อยากเป็นพระอรหันต์ก็เรื่องนี้แหละ แต่ผู้เป็นสมมุติให้ทราบ พระมันเหนือกรรมไม่ได้หรอก แม้พระพุทธเจ้าก็เหนือกรรมไม่ได้โมคคัลลาก็เหนือกรรมไม่ได้ทรงฤทธิ์ทรงเดชอะไรก็ตามเพียงแต่พูดสักแต่ว่าเป็นสมมุติเพื่อต้องการปกป้องศาสนาเท่านั้น ไม่มีใครเหนือกรรมได้หรอก ฤทธิ์เดชมันเหนือกรรมไม่ได้ที่พูดเพื่อเป็นสมมุติ ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองไม่ได้เกี่ยว ผมก็ไม่ได้สงสัยอะไรนี่ ผมก็เป็นปกติของผมนั่นแต่นี่เป็นสมมุติที่พูดนะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไม่พูด เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาล่ะ เราเป็นลูกที่ดีไหมล่ะจิตเสียขา เราก็เป็นลูกทรพีที่ก็เห็นออกมานั่นน่ะ หมู่คณะก็เห็นนี่ เหมือนกับทำลายศาสนาเนี่ย ดูตัวพอละจับตอนละแก๊บแต่ใช้ให้ลบลบซ่อนซ่อนใช้เป็นประโยชน์ผมไม่ได้ว่าอะไรนะจิตเสียขา จำเป็นต้องใช้อย่างนั้นอย่างนี้ผมก็จะว่าอะไรอันนี้เกิด แนบหูจะไม่รู้ว่ามีกิจการอะไรกันนักกันหนาพระเราอะ ไม่สำรวม ระวังเลยว่าเราเป็นพระเป็นสมณะ เรื่องเงินเรื่องทองเหมือนกันนะ เดินทางไกลต้องใช้ต้องจ่ายอย่างนี้มันก็มีในธรรมในวินัยไม่ใช่หรือจิตเสียขา อันนี้มันเกิดไปหมดเลย อะไรกันนักกันหนา มันก็เหมือนฆราวาสญาติโยมธรรมดาเนี่ย ผมก็จะถามเจตเสขาว่าเคารพผู้เป็นบิดาคือพระพุทธเจ้าไหม เป็นศาสดาเองหรือไงเป็นผู้พิเศษเองหรือไง มันก็เลยกระเทือนใจผมแค่นั้นแหละ จะมีเหตุอย่างนั้นอย่างนี้ เดินทางไกลหรือยังไงผมก็นึกว่าอะไร แต่อย่าประมาทที่ ผู้ใดประมาทหลักธรรมหลักวินัย ผมกล้าท้านะจิตเสียขา ไม่เจริญงอกงาม ในมรรคในผลหรอก เชิญเลยผมประกาศเลยนี่ ถ้าใครค้านผมก็แสดงว่าพวกนั้นเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นที่จิตเสียขา อย่าประมาทที่อย่าประมาทหลักธรรมหลักวินัยที่ เมื่อมีครูบาอาจารย์ท่านนี่เอาหลักธรรมเอาหลักวินัยออกมาแสดงนี่สมควรที่จะกราบที่จะไหว้ที่จะหมอบราบคาบให้กับพระพุทธเจ้าที่